ลูกสาวของต้อยเศรษฐาค่ะ น้อยคนรู้เป็นถึงนางเอกดังลูกสาวคนนี้ของอาต้อย วันนี้นะคะจะพาทุกท่านไปติดตามสำหรับอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ตอนนี้กลายเป็นตำนานแล้วล่ะค่ะ เสียชีวิตลงไปแล้วนะคะสำหรับอาต้อยเศรษฐา ก็ทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยค่ะ สำหรับเจ้าตัวแล้วนะคะ ก็คือมีหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยออกมาโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเธอและอาต้อย เป็นอย่างไรมาติดตามกันค่ะ หากจะพูดถึงนักแสดงอาวุโสชื่อดังที่เป็นเสมือนอีกหนึ่งตำนานของเมืองไทยนะคะ ขาดไปไม่ได้คืออาต้อยเศรษฐา เป็นนักแสดงในยุค แปดสิบ ค่ะ อดีตเนี่ยเคยเป็นนักร้องนำให้กับวงดนตรีชื่อดังที่นับได้ว่าเป็นวงแรกของไทย เริ่มก้าวเข้าสู่วงการตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้น มีชื่อเสียงทั้งที่การเล่นหนังละครค่ะ ทำให้อาต้อยก็อยู่ในวงการปัจจุบันเนี่ยมากกว่า หกสิบ ปี นับว่าเป็นความสำเร็จยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยอีกหนึ่งรางวัลที่ได้รับก็คือการเป็นศิลปินแห่งชาติค่ะ นับได้ว่าเป็นรางวัลที่ได้รับการยกย่องและเชิดชูให้กับตัวอาต้อยอย่างมาก ในด้านชีวิตส่วนตัวเองนะคะ แต่งงานอยู่กินกับอาเปียกอรัญญานานกว่า สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ จนมีลูกสาวหนึ่งคนคือคุณอีฟพุทธิดา หลังจากทั้งคู่พบรักกันกองถ่าย นับได้ว่าเป็นความรักสุดอมตะและโรแมนติกจริงๆค่ะแล้วก็ที่ทราบกันดีเลยนะคะ หรือหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยทราบกันละค่ะ บุตรสาวอันน่ารักของครอบครัวนี้นั่นก็คือคุณอีฟนั่นเอง คอยดูแลและอยู่เคียงข้าง ครอบครัวอยู่เสมอ จะเป็นยังไงกลับมาชมกันค่ะ แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย ทางด้านของอาต้อยเองก็เสียชีวิตอย่างสงบ ด้วยอาการไม่สบายอย่างหนัก ทำให้เธอนั้นก็ออกมาโพสต์รูปภาพของตัวเธอเอง แล้วก็ทางด้านของอาต้อยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเองนั้นก็มีโอกาสได้แสดงร่วมกันตั้งแต่สมัยเธอยังเป็นเด็กค่ะ พร้อมเขียนข้อความบรรยายถึงความประทับใจ โดยเล่าเอาไว้เป็นข้อความ โดยบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวศิระฉายานะคะ เวลาเจอพ่อต้อยทุกครั้งเนี่ยจะกอดและหอม จะถามถึงพ่อเปียกทุกครั้งเลยคือรู้สึกได้เลยถึงความอบอุ่น หวังดีของพ่อทุกครั้งที่เจอ ขอให้พ่อต้อยเนี่ยหลับให้สบายนะคะ พวกเรารักและจะคิดถึงพ่อต้อยตลอดไป ไปเจอรูปเก่า คือรูปนี้เนี่ยจำได้ว่าพ่อเปียกเล่าว่า ออมเล่นเป็นลูกพ่อต้อยในละคร พ่อเปียกเนี่ยเป็นเพื่อนกับพ่อต้อยในเรื่อง แต่พออ้อมเห็นพ่อเปียกก็จะร้องหาพ่อเปียก พ่อต้อยก็เลยหามาให้หลอกเอาไว้คือให้เล่นในมือก็เลยได้ถ่ายละครจนรอดความทรงจำดีๆมีมากมาย เป็นเหมือนภาพถ่ายที่เล่าเรื่อง เมื่อเรามีภาพความทรงจำดีๆพอสมควรเนี่ยเราก็จะจากไปอย่างมีความสุข อ้อมเชื่อแบบนี้นะคะ กราบลาพ่อต้อยอีกครั้งค่ะ แฮชแท็ก รักและคิดถึงพ่อต้อยเสมอตลอดไป ทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ